では気を取り直して虫取りを始めるぞ。
ではงั้น気を取り直してเจ้าตัวคำว่า気を取り直してก็คือเรากลับมาทำเรื่องเดิมต่อให้มันเสร็จอารมณ์ประมาณว่าอ่ะเรากลับมาสานต่อเรื่องที่ยังทำค้างอยู่ก็แล้วกันคนญี่ปุ่นเขาจะใช้気を取り直してให้เพื่อนๆจำไว้นะ気を取り直してถ้าแปลตรงๆคนไทยไม่รู้เรื่องให้เราเข้าใจว่าคนญี่ปุ่นจะพูดว่า気を取り直してตอนที่ เรากำลังจะทำอะไรบางอย่างแล้วถูกขัดจังหวะแล้วอ่ะเรากลับมาทำสิ่งสานต่อสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จค้างคากันเถอะ กรณีเนี้ยคนญี่ปุ่นจะพูดคำนี้นะ気を取り直して虫取りを始めるぞ虫取りก็คือจับแมลง始めるぞมันก็เป็นคำลงท้ายของคุณปู่นั่นแหละคุณปู่ลงโด ชินจังลงโซนะครับ เราจะได้รู้ character ไว้ไง โอ้โอ้โอ้เราจะได้จับแมลงแล้วใช่ไหม虫取りจับแมลงครับ虫取りをしてみようเรามาลองจับแมลงกันเถอะL で虫に近づいたらปุ่ม L เข้าใกล้แมลง R で網を振ってキャッチกดปุ่ม R เพื่อที่จะ ใช้ไอ้ตัวนี้ในการจับโอเค L を押すと虫網をしまいますอ๋อถ้ากดปุ่ม L เราจะเก็บเจ้าตัว虫網นี้ได้โอเคもう一度押すとまた持ちますกดอีกครั้งหนึ่งก็จะถืออีกโอเคเข้าใจ ไหนลองดูสิ อะชึบอะชึบนี่อะชึบอะชึบ โอเคหุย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  หุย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 นี่เนี่ย
ほうほう。
โอ้อาเกฮาโจ จับได้แล้วอ่ะอาเก ฮาโจ
そうじゃ、その調子じゃ。今日一日でどれだけ捕まえられるか、じいちゃん楽しみにしてるぞ。
โซ่จะใช่เลยอันนี้มันเป็นภาษาของคนสูงวัยนะเพื่อนๆพยายามอย่าเอาไปจำแล้วเอาไปใช้ไม่งั้นเพื่อนๆจะ เป็นเหมือนชินจังนะครับ ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนชินจังกรุณาอย่าจำไปใช้นะโซโนโจชิจะ โซโนโจชิก็คืออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนะครับโซโนโจชิ เป็นการพูดว่าให้ทำแบบนั้นนั่นแหละดีแล้วอารมณ์ประมาณนั้น เคียวอิจินิจิเดะ ในวันนี้ทั้งวัน เคียววันนี้อิจินิจิ จริงๆแล้วอิจินิจิแปลว่า1วันนะแต่กรณีนี้เนี่ยถ้าแปลว่า วันนี้1วันมันก็ได้แต่พี่ริวมืออาชีพไงพี่ริวต้องแปลว่าวันนี้ทั้งวันโดเรดาเกะ สกาไมราเรรุกะโดเรดาเกะคือแค่ไหนสกาไมราเรรุจับได้ จีจับ คุณปู่楽しみにしてるぞจะรอแบบตื่นตาจะรอแบบว่ารอแบบรอลุ้น楽しみにしてるぞไปเดี๋ยวเราจับแมลงใช่ไหมเนี่ย โอเคอุ้ยจับแมลงดีกว่านี่นี่เนี่ยเอาละ
やっ。
อันนี้อะไรเนี่ยเก็บ
ほい。
เซริ ได้ผัก อุ้ยผีเสื้อผีเสื้อชวบ ปุ๊บ
やっ。
ป้าป้า
わお。
อาเกฮาโจน่ารักไหนดูสิมีอะไรให้จับอีกไหมเนี่ย ทำไมทิวทัศน์มันสวยจังเลยเนี่ย อันนี้เราเล่นเกมหรือดูอนิเมะอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะทำไมเรารู้สึกภาพมันสวยมากเลยนะทุกคนเหมือนดูอนิเมะอยู่เลยดูดิ อันนี้พี่ดิวบังคับเองนะเนี่ย อ้าวหมดแล้วเหรอ เฮ้ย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 
やっ。
นี่แน่
わお。
อาเกฮาโจ อันนี้ที่นั่งรถเมล์นะเนี่ยอ้าวจบละ
あ、はて、そういえば。
อาฮาเตเจ้าตัวฮาเตคนญี่ปุ่นจะพูดตอนที่นึกไม่ออก โซเยบะเออว่าแต่อารมณ์ประมาณเนี้ย
じいちゃん、どうしたの？
จีจังคุณปู่โดชตาโนะเป็นอะไรหรอ
実はな、しんのすけ。この村に昆虫ラブのお姉さんがいるんじゃ。
実はนะชินโนสเกะ実はคือความจริงแล้วนะครับこの村にหมู่บ้านนี้昆虫ラブのお姉さんがいるんじゃ昆虫สื่อถึงพวกแมลงนะครับラブก็คือ love โอเนซังคือพี่สาว昆虫ラブのお姉さんก็คือพี่สาวที่ love แมลงครับทุกคน พี่สาวที่ love แมลงโอ้คิดดีไม่ได้เลยเนี่ยいるんじゃいるんですよอยู่มีอยู่ว่างั้นแสดงว่าในหมู่บ้านนี้คือมีพี่สาวที่แบบว่า love แมลงอยู่ใช่ไหมเนี่ยหายากนะเนี่ยสาว love แมลงเนี่ย
ふうふう。
โฮโฮอย่างนี้นี่เองโฮโฮ ด้วยความสนใจตาแป๋ว
分厚い眼鏡をかけててわからんが、俺は絶世の美女だと睨んでる。
สังงั้น分厚いメガネをかけてて分厚いก็คือโคตรหนาเมกะเนะคือแว่น คาเคเตเตะคือสวมใส่ แสดงว่าพี่สาวเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือเป็นพี่สาวที่สวมใส่แว่นที่โคตรหนาวากาลังอ่ะก็เลยไม่รู้ โอลาวะฉันเนี่ยเซเซโนบิโจดาโตนิลัมโดรุ เซเซโนบิโจก็คือ คุณสตรีอันงดงามในยุคนี้ <laughs> ดาโตนิลัมเดอิรุฉันกำลังเล็งไว้อยู่ ฉันเล็งไว้ว่าคนนี้ต้องสวยแน่ๆอะไรเงี้ย นิลัมโดรุมาจากนิลัมเดอิรุ นิลัมก็คือใช้ตาเล็งนะครับนิลัมโดรุ มันเป็นภาษาท้องถิ่นนะเพื่อนๆ
虫をいっぱい捕まえて見せてあげたら喜ぶと思うぞい。
虫をいっぱい捕まえてถ้าจับแมลงเยอะๆ見せてあげたらแล้วเอาไปให้ดูนะ喜ぶと思うぞいคิดว่าน่าจะดีใจนะ喜ぶก็คือการดีใจอะเนาะ
ほほい、オラ、会いたい会いたい。
เนี่ยพอพูดถึงพี่สาวปุ๊บ ลันลาเลยนะชินจัง โหโหย มันเป็นเสียงดีใจของชินจังครับจริงๆแล้วเด็ก5ขวบมันต้องว้ายอะไรเงี้ยแต่เจ้านี่โหโหย โอล่ะไอใต้ฉันอยากเจอไอใต้ฉันอยากจะเจอ โอ้โอ้อะไรเนี่ย เมนู Y を押すとถ้ากด Y ปุ๊บ เมนูが開きますเมนูก็จะเปิดขึ้นโอเคこれまでのお話やเรื่องราวที่ผ่านมา手に入れたもののสิ่งที่เราจับได้หรือได้มา情報を見ることができますจะหาดูข้อมูลได้ไหนดูดิ โอเค一度見たヒントはヒントคือคำใบ้นะครับ一度見たดูแล้วครั้งหนึ่งヒントคำใบ้เนี่ยマイナスをしてกดปุ่มลบシステムを開くとเมื่อเปิด system ปุ๊บいつでも見ることができますจะสามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้ โอเคไหนลองเล่นดูสิ กดปุ่ม Y เมนู Mission Mission นะครับ ミッションでは mission หรือภารกิจเนี้ยこれまでのお話を見返したりก็คือสามารถดูย้อน story ที่ผ่านมาได้村や町の人からのお願い事を確認できますสามารถที่จะเช็ครายละเอียดที่คนในหมู่บ้านหรือคนในเมืองขอร้องให้เราทำโฮโฮโฮ โอเค 昆虫ラブのお姉さんอ้าวอันนี้ อ๋อภารกิจนี้จบแล้วใช่ไหมฮิโรชิโนะ出張で秋田に来たชินโนสุเกะ ชินโนสุเกะมาเยือนอักิตะเนื่องจากฮิโรชิต้องมาทำงานต่างจังหวัดโมจามจานะโอนิซามะ現れてมีเจอคุณพี่ชายที่หัวเหยิงๆยุ่งๆ何かが始まる予感มีความรู้สึกว่าเหมือนอะไรบางอย่างจะเริ่มขึ้นไหนดูสิ mission ภารกิจ昆虫ラブのお姉さんพี่สาวสุด love แมลงกินโนสเกะから村にいるお姉さんの話を聞いたชินโนสุเกะ เจ้าชินจังเนี่ยได้รับฟังรายละเอียดพี่สาวที่อยู่หมู่บ้านนี้จากกินโนสเกะ กินโนสเกะก็คือเป็นคุณพ่อของคุณพ่อก็จะเป็นคุณปู่นะ昆虫ラブなお姉さんを探そうเราต้องทำการหาพี่สาวที่ love แมลงนะครับ必要なものสิ่งที่จำเป็นนาชิไม่มีแสดงว่าเราไปได้เลย ภารกิจครับเราต้องไปหาพี่สาวครับ พี่สาวอยู่ไหนไหนคุยกับคุณปู่นี่ พี่สาวอยู่ไหนこの村に昆虫ラブのお姉さんがいるんじゃがในหมู่บ้านนี้มันจะมีพี่สาวที่เลิฟแมลงสุดๆเราต้องไปหาใช่ไหมอ่ะเดินเล่น ทำไมทิวทัศน์มันสวยอย่างนี้ อุ้ยดอกไม้สวยนะเนี่ย โอเคไปหาพี่สาวสุดสวยด้วยกัน ไปทางนี้ใช่ไหมโอ้ โหบรรยากาศแบบว่า ต่างจังหวัดซัดๆดูสิทุกคน